เป็นการสั่งสอนเราเหมือนกันว่าแบบต่อไปก็ไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรจากใครเยอะดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ณตอนนั้นรู้สึกว่าเรา
มันมีเหตุยังไงลูก
แค่เราเรียกร้องเขาเยอะเกินไปแบบยูทำแบบนั้นสิยูเป็นแบบนี้สิอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนเราคาดหวังมั้งคะ
อ๋อ เออเออเออ อืม
พอคาดหวังเยอะก็จะผิดหวัง
อืม
ก็เลยจนถึงทุกวันนี้หนูก็ไม่อยากคาดหวังในตัวใครหรือว่าในความสัมพันธ์แล้ว
อืม
ถ้าเขาอยากทำให้เขาจะทำให้เหมือนที่เราอยากทำให้
เราก็ทำอืม
โดยที่เขาไม่ใช่โดยที่เขาไม่ได้มาขอเราด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็นอย่างนี้ดีกว่า
อื ม อาจจะแบบคาดหวังให้เขาเป็นในแบบที่เราชอบ
ใช่แต่ตอนนั้นลืมคิดไปว่าคนเราก็เป็นเรา
อืม อืม
ในแบบที่เราเป็นเราแค่ไม่ชอบเขาใน
อืม อืม
แบบที่เขาเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะณตอนนั้น
อืม เหมือนแบบว่าเอ้ยแต่งตัวแบบนี้สิสวยดีนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนผู้ชายมาบอกอย่างเงี้ยเราก็ไม่ชอบอ่ะ
เราก็ไม่ชอบเหมือนกันใช่ก็เราอยากแต่งแบบนี้
มันก็จะอย่างเงี้ย
<laughs> แบบไม่ไปเปลี่ยนแปลงใครดีกว่า
และอันนี้คือหนูอกหักคือเขาบอกเลิกเราหรือยังไง
ก็คือเขาบอกว่าหยุดการขออะไรแบบนี้สักทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่แบบเราคงทำให้ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบ
เขาเป็นคนพูด อืม
อ๋อโอเคก็แยกกันไปแยกกันก็คือไม่คุยก็คือจบกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเขาทำในสิ่งที่เราอยากได้ให้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งเนี้ยก็สอนเราอีกทีว่าโอเคต่อไปก็ไม่ควรที่จะไป
อืม อ๋อ เออ เรียกร้องเออก็เหมือนเขาก็บอกเลิกไกลๆอะเนาะ
เรียกร้องอะไรจากใครใช่ค่ะ ก็ใช่ค่ะก็ประมาณนั้นแหละ
โอ๊ย นานไหมลูกหายอะกว่าจะรักษา
<laughs> ก็
อาการอกหัก
จริงๆก็หนูก็ต้อง move on ให้ไวที่สุดเพราะว่าชีวิตมันต้องเดินต่อโดยที่แบบไม่มีเขาอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า
<laughs> อืม อืม
เออ มันอยู่ที่ mindset มากกว่าค่ะพี่อ๋องถ้าสมมติว่าเราไปต่อด้วยอะไรแบบเรามี
อืม
passion ในการทำอะไรต่ออะไรเงี้ยเราก็จะไปได้เราอยู่ด้วยตัวเองได้อะไรเงี้ยค่ะก็ไม่
อืม อืม
ถามว่านานไหมเหรอคะก็ไม่นานเท่าไหร่ใช่
อ๋อก็ move on ได้เร็ว
move on เลยคืออย่างที่ฟินบอกว่าฟินชัดเจนกับความรู้สึกมากๆถ้ารู้สึกก็จะรู้สึกแต่ว่าโอเคถ้าอยู่จะไม่รู้สึกต่อแล้วหนูก็จะไม่รู้สึกด้วยเลยแบบก็
เออ อืม อ๋อ
move เลยตัดเลยค่ะ
โอ้